ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวต้นทุกท่านสุภสุขคนครับมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะ
มาพาเที่ยว นะครับพาเที่ยวชม นะครับเมืองกาญจนบุรีนะครับด้านแรกที่เฮามานั่นก็คือ หยังเธอ
ปราสาทเมืองสิงห์
ปราสาทเมืองสิงห์ครับพี่น้องครับนี่ทางเข้า นี่ครับผมทางเข้าทางพุ่นก็ ทีมงานทัศนศึกษานะครับกำลังสิกลับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับพี่น้องเด้อเพราะคนบ่หลาย คนบ่พลุกพล่านครับ นี่เดี๋ยวพี่พาพี่น้องไปเบิ่งครับผมไปนำไปเบิ่งกันเลยครับ ปราสาทเมืองสิงห์ครับพี่น้องครับอันนี้สำหรับราคาคนไทยเนาะคนไทยอยู่ที่เท่าไหร่เธอ
20 บาทจ้า
คนไทยคนละ20บาทครับแล้วก็คันเอารถเข้ามานำก็จะเสียค่ารถนำคนละ50บาทเนาะคันละ50 บาท
คันละ 50 บาท
คันละ50บาทเป็นค่ารถครับพี่น้องคนไทยนะครับเด้อคนละ20บาทอันนี้มา2คนนี่ก็40บาทครับบวกกับค่ารถ50บาทเป็น90บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเป็นตั๋วครับเป็นค่าธรรมเนียมนะครับผมอันนี้เป็นค่ารถ50บาทต่อคันนะครับค่าเข้าชมนะครับค่าเข้าชมคนละ20บาทนะครับรวมทั้งหมดเป็น90บาทครับอันนี้เฮาก็สิมาเป็นปราสาทหลังแรกครับมันก็สิมีหมายเลข1กับหมายเลข2ครับพี่น้องครับเดี๋ยวหมายเลข1นี่ก็จะเป็นองค์ปราสาทประธานครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งปราสาทองค์หมายเลข2ก่อนนะครับผมไป
เป็น
อันนี้เป็นปราสาทองค์แรก
มันต้องเป็นทางอีสานใต้แต่ว่าเขาบ่บอกว่ามันเป็นอิหยังแต่ว่าเธอมันน่าจะเป็นปราสาทเฉยๆอ่ะ
เต้ บ่
แม่น
องค์ที่เธอดูนี่เป็นองค์ไหน
ตรงนี้
องค์ใหญ่นี่เหรอซ้ายมือนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อน่าจะมีองค์เดียว นี่ครับพี่น้องโบราณสถาน หมายเลข2มีระบบนำชมแบบพึ่งพาตนเองพร้อมด้วยพี่น้องเด้อนี่สแกน QR code เบิ่งก็ได้ครับผม นี่ครับผมโบราณสถานหมายเลข2ครับพี่น้องครับ
นี่หรือเปล่า
นี่ครับผมเดี๋ยวหมายเลข1เดี๋ยวพาไปดูนะครับก็เป็นหิน ศิลาแลงบ่ ข้อควรปฏิบัติอ๋ออาจจะห้ามคนขึ้นไปมั้ง
ขึ้นได้ถึงชั้นนี้
ขึ้นได้ถึงชั้นล่างครับพี่น้อง ข้างบน เพิ่นบ่ให้เราขึ้นไปครับอันนี้ก็คือเป็นองค์ที่2ครับพี่น้องครับนี่ ความผุพัง ความผุกร่อนของตัวปราสาทก็สิสูญหายไปตามธรรมชาติครับพี่น้องครับ สูญสลายหายไปตามธรรมชาติแล้ว อันนี้คือองค์ที่สองนะพี่น้องเด้อสภาพ ไปบัดนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งองค์ที่หนึ่งครับนี่
เออเขาดูแลสะอาดดีเนาะเธอ ตัดหญ้าพร้อม
ใช่ ครับ องค์แรกก็บ่ค่อยมีอิหยังหลาย เป็นปราสาทที่มันแบบผุพังไปหลายแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งองค์ที่หนึ่งครับนี่ ด้านหลังเรานี่ครับ เป็นองค์นี้น่าสิเป็นองค์ที่สภาพ สมบูรณ์กว่านะครับ
ฉันคืออ้วน
อิหยัง <laughs> ถ่ายรูปเจ้าของอ้วน เห็นบ่ครับนี่กำแพง ล้อมรอบตัวปราสาทครับ ปราสาทหลังที่หนึ่ง นะครับ ดี โบราณสถาน หมายเลขหนึ่งนะครับนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออ่านเอาเด้อ หยุดคลิปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ผมบ่ได้อ่านให้เด้อนี่ ไปครับพี่น้องนู่น หมายเลขหนึ่งนี่ก็สิเป็นความสมบูรณ์ นะครับ ความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เบิ่งก้อนหินนะ เบิ่ง พื้นที่โดยรอบก็เงียบสงบดีครับพี่น้อง ไปดูซิประกาศมีอะไรประกาศ ระบบนำทางแบบพึ่งพาตนเอง QR code นะครับพี่น้องก็มี อันนี้ป้ายองค์พ่อหลวงล่อห้า ไปเดี๋ยวขึ้นไปชมตัวปราสาทข้างบน นู่นนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นปราสาทหมายเลขหนึ่งครับ เป็นปราสาทหลัก เป็นอาคารหลัก มีอยู่สองปราสาทหลักๆนะครับ ที่อยู่ในนี้
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้
เขาไม่ได้ห้ามแต่ว่า
อันนี้ป้ายอะไร ป้ายเล็กๆไปดูสินี่ขึ้นได้ไหม
ป้ายประตู
ประตู
ประตู
ประตู ซุ้มประตู ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ มา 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 ขึ้นมาโลด อุ้ย นี่ครับผมมาเยี่ยมชม ผู้หญิงก็สินุ่งผ้าถุง หรือว่าใส่กางเกงขายาว ให้มีความ เคารพในสถานที่นะครับผม นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง มีห้องซ้ายห้องขวา น่าจะเป็นห้องนอนหรือเปล่า
ไม่
ใช่ไหม
เป็นซุ้มประตูไงเธอ
บอกดู เขามาทางในนี่เย็นดีครับพี่น้องครับ เย็นดี ไป
เป็นซุ้มประตู
เดี๋ยวเข้าไปเบิ้ง นี่ เขามาบริเวณในตัวปราสาทแล้วนะครับ แล้วก็สิมีข้อปฏิบัติ นะครับ ข้อปฏิบัติก็คือในการชมโบราณสถาน ห้ามสูบบุหรี่ห้ามขีดเขียน ห้ามทิ้งขยะ ห้ามปีนป่าย แล้วก็ห้ามนั่งห่วยนั่งบ่ได้เด้นี่ ให้เยี่ยมชมอย่างเดียว ข้างบนนะครับก็จะเป็นเทวรูป สาธุสาธุเพิ่นสิสาธุนำเฮาบ่ล่ะ สาธุพระโพธิสัตว์ อวโลกิตเตศวรเปล่งรัศมีเพิ่นว่าเห็นบ่นี่ครับ สาธุสาธุเป็นเทวรูปอันนี้เราไม่เข้าไปข้างใน นะครับ เราจะพาเยี่ยมชมเบื้องเฉพาะรูปนอก ตรงด้านข้างของ ตัวปราสาทนะครับ ก็จะมีมุก นี่เขาเรียกเป็นอาคารมุก เป็นอาคารร่องนะครับผมตัวรอบปราสาทน่าจะให้เป็นที่ ประทับของ สนมเนาะเธอเนาะ เนี่ยมันเป็นอาคารมุกตัวนี้น่าจะให้ นางสนมที่เวลารอเข้าเฝ้า
ไม่มีใครอยู่เขามาสร้างปราสาทไว้เฉยๆไม่ใช่วัง
เต เต
ไม่มีใครอยู่
นี่เป็นห้องประตูวังเด้อพี่น้องเขามาเบิ่ง นี่เขามาเบิ่งนั่น เป็นมุกด้านข้างของปราสาทเห็นบ่ครับนั่นมุกด้านข้างปราสาทน่าจะเป็นที่สำหรับแขกผู้หลักผู้ใหญ่มารอเตรียมเข้าเฝ้า
ไม่มีใครอยู่เลย
เวลาที่ในหลวงหรือเวลาที่ใครจะขึ้นมาบนปราสาทนี่แหม
มันไม่มี
เหรอ
บอกว่าใครเสด็จมาประทับ
โอ้ยสาธุมีฮอดเขาเจ้ามา ไหว้
เออ
บนบานศาลกล่าวพี่น้องสาธุสาธุ
มา
เออ นี่ครับตัวปราสาทอันนี้เป็นด้านหลังนะพี่น้องนี่ ด้านหลังของ องค์ปราสาทอ้าวสาธุอันนี้พระนางอะไรนี่ พระนางปรัชญาปรมิตาครับผมสาธุสาธุนี่ครับนี่เพิ่นอยู่นี่ผู้เดียว พระนางปรัชญา ปรมิตาสาธุสาธุ เห็นถึงความเข้มความขลัง ขององค์ปราสาทสมัยก่อนเนาะโอ้เคยไปเบิ่งแต่ปราสาทหินพนมรุ้งก็ใกล้ๆกันครับพี่น้องครับใกล้เคียงกันปราสาทเขาพระวิหารปราสาทหินพนมรุ้งเนาะอันเดียวกันนี่ รอบๆด้านข้างก็สิมี มุกตัวปราสาทอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งครับพี่น้องครับ นี่น่าจะเป็นห้องรับรอง เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ก็สิเป็นเรือนรับรอง ก่อนสิเข้าองค์ปราสาท ไปพี่น้องบ่มีหยังเบิ่งหลายดอกครับพี่น้องครับอยู่นี่ อันนี้อะไรนี่ บรรณาลัยนั่นเห็นบ่พี่น้องเนี่ยเขาเจ้าเอิ้นว่าบรรณาลัยเห็นบ่เนี่ย นี่ บรรณาลัยหรือว่าห้องสมุดน่าจะเป็นห้องสมุดเก่าเพิ่นครับพี่น้องนี่ ห้องสมุดของ สมัยอาณาจักรขอม พี่น้องว่างๆนะครับเด้อมาทางเมืองกาญนะครับสิไปทางอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่น้องก็ เดินทางมาแวะชมได้ครับพี่น้องครับปราสาทบ้านสิงห์บ่เธอ
ปราสาทเมืองสิงห์
ปราสาทเมืองสิงห์อุ้ยบ่จำจักเทื่อครับพี่น้อง
ว้าวไป
เว้าก็บ่จำ มันต้องมีคนมานำจั่งสิเตือนสติกันได้ครับพี่น้องบ่ซั้นผมก็เว้าไปจั่งซี้ล่ะผมบ่รู้จัก จำบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ก็ค่อยลงเด้อ นี่ครับ อันนั้นเป็นทางออกที่เฮามาครับพี่น้อง นี่เฮามา มีองค์ปราสาทหลักๆอยู่สองปราสาทครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องฮักชื่นชอบก็ติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิพาไปเที่ยวแหน่ ไปกินข้าวแหน่ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับพี่น้อง ฝากติดตามชมได้นะครับ ทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านนะครับ คันฮักกะกดไลค์นะครับเด้อ ถูกใจกะกดแชร์ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้าน เดี๋ยวก็สิเดินทางไปหาแหล่งท่องเที่ยวให้พี่น้องได้เบิ่งต่อคือเก่าครับพี่น้องครับ เว้าไปนำ ตั๋วไปแหน่ <laughs> ตามสไตล์บ่าวต้นผู้คุมไทบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ ไปแล้วบี สวัสดีครับ
ค่ะ